เนื่องในโอกาสส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ เทศบาลเมืองสตูล ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้อง มาร่วมกันทำบุญตักบาตรเพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลของตัวท่านและครอบครัว ในวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยสิบเก้า เวลา หกนาฬิกาเป็นต้นไป ณ บริเวณหน้าเทศบาลเมืองสตูล โดยมีกิจกรรมดังนี้ ตักบาตรพระภิกษุสามเณรจำนวน เก้าสิบ รูป และลำอวยพรปีใหม่ของกลุ่มสตรีเทศบาลเมืองสตูลจำนวน หกสิบ ท่าน มาร่วมกันทำบุญตักบาตรกับเทศบาลเมืองสตูลนะครับ